ลอยกระทงปีนี้สำนักงานเทศบาลเมืองแพร่ ร่วมกับเครือข่ายองค์กรงดเหล้าและสสสเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงปลอดเหล้าจุดผางปะตีบตีนกา ปูจาแม่กาเผือก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติรเก้า ในวันที่ แปด ถึง สิบ พฤศจิกายนนี้ วันที่ แปด ชมการประกวดโคมลอย กระทงฝีมือ ตีกลองปูจา พร้อมประกวดซุ้มประตูวัดวันที่ เก้า ชมการประกวดหนูน้อยนพมาศวงดนตรีลูกทุ่งพร้อมหางเครื่อง วันที่ สิบ ชมขบวนแห่ธรรมหลวงถวายเทศมหาชาติ การแสดงคอนเสิร์ตของราชินีหมอลำ บานเย็นรากแก่น และการประกวดนางนพมาศรอบชิงชนะเลิศ อย่าลืม แปดถึงสิบ พฤศจิกายนนี้ ร่วมสืบสานประเพณีไทย ในงานลอยกระทงปลอดเหล้าจังหวัดแพร่ ณ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติรเก้าลอยกระทงปีนี้ปลอดเหล้าด้วยนะครับ